สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวิชาสังคมศึกษาวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ของพลเมืองค่ะ เนื้อหาในวันนี้ พวกหนูๆทุกคนต้องยกตัวอย่าง และสามารถปฏิบัติตน ตามสถานภาพ ตามบทบาท ตามสิทธิ ตามเสรีภาพ และหน้าที่ของตนเองได้ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียน ครูมีคำถามให้นักเรียนได้คิดหนึ่งข้อค่ะ คำถามของครูคือ นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไร ให้เป็นพลเมืองดีของสังคมคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้หนูยังไม่สามารถตอบครูได้ใช่ไหมคะ หากนักเรียนต้องการตอบคำถามของครูได้อย่างถูกต้อง นักเรียนต้องรู้สิ่งที่หนูควรรู้ห้าเรื่องนี้ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สถานภาพ สอง บทบาท สาม สิทธิ สี่ เสรีภาพ ห้า หน้าที่ของพลเมืองค่ะ สิ่งที่หนูต้องรู้ ข้อแรกคือ สถานภาพค่ะ สถานภาพหมายถึงตำแหน่งหรือฐานะของบุคคลที่สังคมกำหนดขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล เช่น พ่อ แม่ ลูก ครู หรือนักเรียน ตอนนี้นักเรียนสามารถตอบครูได้แล้วใช่ไหมคะ หากหนูอยู่กับที่บ้าน สถานภาพของหนูคือ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ หรือเป็นหลานของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากหนูมาโรงเรียน สถานภาพของหนูคือนักเรียนถูกต้องไหมคะ ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะคะว่า สถานภาพแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือสถานภาพที่ได้มาแต่กำเนิด และสถานภาพที่ได้มาภายหลังค่ะ มาดูสถานภาพประเภทแรกค่ะ สถานภาพประเภทแรกคือ สถานภาพที่ได้มาแต่กำเนิด นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่า สถานภาพที่ได้มาแต่กำเนิดมีอะไรบ้าง ครูให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะ นักเรียนหลายคนคิดออกแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูกันสิคะว่าสิ่งที่นักเรียนคิดนั้น จะตรงกับที่ครูยกตัวอย่างให้หนูดูหรือไม่ สิ่งที่หนูเห็นคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือนักเรียนชายและนักเรียนหญิงใช่ไหมคะ ลองเดาดูสิคะว่าหมายถึงอะไร ใครจะตอบถูกบ้าง คำตอบคือเพศค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพศเป็นสถานภาพที่ได้มาแต่กำเนิดนะคะ นักเรียนจะถูกระบุว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายตั้งแต่หนูเกิดเลยค่ะ สถานภาพต่อมา นักเรียนจะสังเกตเห็นความแตกต่างของเด็กน้อยทั้งสามคน มีลักษณะสีตาที่ต่างกัน มีลักษณะของเส้นผมต่างกัน มีลักษณะสีผมต่างกัน รวมถึงมีลักษณะของสีผิวที่ต่างกันใช่ไหมคะ จะมีใครเดาออกไหมคะ ว่าทั้งสามคนนี้มีอะไรแตกต่างกัน ถูกต้องค่ะ ทั้งสามคนนี้มีเชื้อชาติที่ต่างกัน ใช่แล้วค่ะ ทำไมเด็กทั้งสามคนนี้ถึงแตกต่างกัน ก็เพราะว่าเด็กทั้งสามคนนี้มีเชื้อชาติที่ต่างกันนั่นเองค่ะ เชื้อชาติกับสัญชาติต่างกันนะคะ สัญชาติสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกฎหมายของแต่ละประเทศ ส่วนเชื้อชาตินั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น นักเรียนที่มีเชื้อชาติไทย เชื้อชาติมอญ เชื้อชาติกะเหรี่ยง รวมถึงเชื้อชาติพม่า ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ สิ่งที่หนูสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั้นคือสัญชาติค่ะ คำถามต่อมาของครูคือ ทำไมนักเรียนทุกคนถึงต้องรู้สถานภาพของตนเอง เพราะสถานภาพเป็นสิ่งกำหนดว่าบุคคลนั้นมีบทบาท มีความรับผิดชอบที่จะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรในสังคม สถานภาพประเภทที่สอง คือสถานภาพที่ได้มาภายหลัง สถานภาพที่ได้มาภายหลัง เช่น อาชีพค่ะ อาชีพ คือสถานภาพที่ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้จนได้มาประกอบอาชีพนั้นๆ คนที่เป็นแพทย์ก็เรียนแพทย์ คนที่เป็นพยาบาลก็เรียนพยาบาล ต่อไปนะคะ คือการสมรส การสมรสก็เป็นสถานภาพที่ได้มาภายหลังค่ะ เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคู่สมรสของเรานั้นจะเป็นใคร จากการที่ครูอธิบายมาทั้งหมด นักเรียนตอบได้หรือยังคะ ว่าสถานภาพของนักเรียนตอนนี้คืออะไร ต่อไปนะคะ ทำไมเราถึงต้องรู้สถานภาพของตนเอง เพราะสถานภาพเป็นสิ่งที่กำหนดว่าบุคคลนั้นมีบทบาท มีความรับผิดชอบ ที่จะต้องปฏิบัติต่อบุคคลอื่นในสังคมอย่างไร สิ่งที่นักเรียนต้องรู้เรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องของบทบาท บทบาทหมายถึงการทำงานตามสถานภาพของบุคคล เช่น บทบาทของนักเรียน คือตั้งใจเรียนหนังสือ บทบาทของพยาบาล คือดูแลคนไข้ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครูมีหน้าที่ในการสอนหนังสือ คุณตำรวจจราจรมีหน้าที่ในงานจราจรช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนในตอนนี้มีบทบาทอย่างไรในสังคม ครูมีคำถามให้นักเรียนได้คิดนะคะ นักเรียนจงยกตัวอย่างบทบาทของตนเองว่ามีอะไรบ้าง ลองตอบครูในใจนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคนที่สามารถตอบบทบาทและหน้าที่ของตนเองได้ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้เรื่องที่สาม เรื่องสิทธิ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรม และอำนาจที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระ โดยได้รับการรับรองจากกฎหมาย เช่น สิทธิจะได้รับการศึกษา สิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลเป็นต้น เรื่องที่นักเรียนต้องรู้เรื่องที่สี่คือ เสรีภาพ เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เป็นต้น เสรีภาพของประชาชนนั้นอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ทำให้ประชาชนมีความสามารถ มีอิสระในการแสดงความคิดเห็น ความเชื่อของตนเอง โดยไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดี และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้เรื่องที่ห้าคือ หน้าที่ของพลเมือง หน้าที่ของพลเมืองหมายถึง สิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติตาม ที่กฎหมายกำหนด หรืองดเว้นจากการปฏิบัติตามสถานภาพที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล จากเรื่องที่หนูต้องรู้ทั้งห้าเรื่อง ตอนนี้หนูสามารถตอบครูได้หรือยังคะ ว่านักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรในสังคม ใช่แล้วค่ะ หน้าที่ของหนูในตอนนี้ ในฐานะลูก ลูกต้องดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ ในฐานะนักเรียน นักเรียนต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่ออนาคตของตัวเองในภายภาคหน้า ส่วนตัวครูนั้น ครูมีหน้าที่มอบความรู้อบรมสั่งสอน ให้พวกหนูทุกคนเป็นคนดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ